สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tecknokraft Season 1 episode 1 นะครับ วันนี้เป็น episode แรกครับ Tecknokraft คืออะไร Tecknokraft ก็คือ mod pack ที่ผมสร้างขึ้นเอง และเป็นการเล่น Survival นะครับ ผมลง mod ไปประมาณ 20 กว่า mod นะครับ ลงใน pack เดียว แล้ว ถ้าผู้ชมที่เล่น mod ไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าผมจะมีการสอนอยู่ตลอดอยู่แล้ว เรามาเริ่มกันเลย คุณอาจจะสังเกตนะครับว่าทำไมผมเล่นกับ sunboy เพราะว่าผมใช้คอมพิวเตอร์ของน้องผมอยู่ เพราะว่าคอมผมนี่มันกระตุกแบบขั้นรุนแรงนะครับ มันโอ้โหสุดยอด ไม่อยากให้ผู้ชมได้ชมแบบความกระตุกอย่างนั้นก็เลย ขอยืมน้องใช้ครับ ก็ผมก็ใช้ Account น้องแล้วก็น้องใช้ Account ผมแทน โอเค ก็อย่ามาขอ IP นะครับ เพราะผมเล่นแลนใช้เชื่อมไม่ได้อยู่แล้ว คุณสามารถดาวน์โหลด mod pack ได้นะครับใน description ผมจะลงลิงก์ดาวน์โหลดไว้ แล้วก็เอาไปใส่ใน mod folder ได้เลย แล้วก็เล่นได้เลย อันนี้เป็น minecraft 1.7.10 นะครับ เราจะมาเล่าเรื่อง mod กันดีกว่าว่าผมลง mod อะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ BiblioCraft BiblioCraft ก็จะเป็น mod ที่เพิ่มบล็อกตกแต่งที่ประมาณว่าใช้ได้ของได้จริงอ่ะ อย่างเช่น ชั้นวางหนังสือแล้วก็เอาหนังสือไปวางได้จริงๆ หรือจะเป็นชั้นวางของเอาของไปวางได้จริงๆ อะไรประมาณนี้หน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ BiblioWoods ExtrraBiomesXL ก็สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ Extrabiomes XL อยู่ ก็เป็น mod ที่เอาไว้เพิ่ม biome อยู่แล้ว แล้วก็จะมีต้นไม้ชนิดใหม่ๆขึ้นมา ไอ้ BiblioWoods ExtrraBiomesXL นี่ก็จะเป็น mod ที่เสริมความสามารถของ BiblioCraft ที่ไม้บางชนิดเนี่ย ที่มันมาใหม่ใน Extrabiomes XL ก็จะทำให้ BiblioCraft มัน support ได้เหมือนกัน Chisel ก็จะเพิ่มหินใต้ดินมากมายอย่างเช่น Granite Andesite Diorite Limestone Marble แล้วก็จะมีบล็อก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกตกแต่งซะมากกว่าใช้งานไม่ได้ เอาไว้สวยๆเฉยๆ Dense Ore Dense Ore ก็เป็น mod ที่ทำให้บางบล็อกเนี่ยเวลาเราลงไปใต้ดินปุ๊บ จะทำให้เราเห็นบางบล็อกเนี่ยแร่บางบล็อกก็จะมีแบบเหมือนกับ ประมาณว่าเป็นบล็อกแปลกๆ เป็นสมมติ Dense Iron Ore ตัวอย่างนะครับ Dense Iron Ore ก็จะเป็นแบบว่า เราขุด Dense Iron Ore ปุ๊บ เราก็จะได้ Iron Ore ประมาณ 3 บล็อกอะไรประมาณนี้ ตัวอย่าง ส่วนถ้า Iron Ore ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะเพิ่มบล็อกเช่น Dense Dense ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่ Dense ก็ปกติแหละ ต่อมาก็ Extra Biome XL ก็ที่เห็นอยู่เป็น biome แปลกๆ มากมาย แล้วก็มีต้นไม้มากมาย ดอกไม้แปลกๆ Extra Utility ก็จะเป็น mod ที่เพิ่มไอเทมจิปาถะมากมาย เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกัน เพราะว่าผมอธิบายได้ไม่หมดหรอก Inventory Tweaks นะครับ ต่อไป Inventory Tweaks ก็จะเป็น mod ที่ทำให้เราสามารถจัดการ Inventory เราได้อย่างสบายๆ ง่ายๆเลย โดยการเอาเมาส์ปุ่มกลางมาคลิกที่ Inventory ของเราก็สามารถจัดการเรียบร้อย มันก็จะจัดการของใน Inventory ให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ Iron Chest Iron Chest ก็จะเป็น mod ที่เพิ่ม chest ที่ว่ามันก็จะมี chest หลายแบบอย่างเช่น Iron Chest Gold Chest Diamond Chest ทำให้ chest มันสามารถเก็บของได้มากขึ้นในบล็อกเดียว แล้วก็ต่อมาก็คือ Journey Map Journey Map ก็จะเป็น mod ที่เอาไว้ทำให้เราเพิ่มแผนที่ตามมุมบนขวานี่เลย แล้วก็พอเราเพิ่ม Journey Map ปุ๊บ เราก็สามารถ teleport ไปนู่นไปนี่ได้ เวลาเราสร้างเราก็สามารถสร้าง waypoint แล้วก็ teleport ไปมาได้ ต่อมา Morph ก็เป็น mod ที่ทำให้เราสามารถแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ อย่างเช่น แปลงร่างเป็นวัว เป็นหมู เป็นหมา หรือเป็นซอมบี้ เป็น creeper ได้หมดเลย แต่พวกบอสคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ ต่อมาก็คือ Mr. Crayfish Furniture mod นี้ก็จะเพิ่มพวกเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นโซฟา โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย เป็น mod ที่ค่อนข้างดีเลยเชียว NEI Not Enough Item ก็เป็น mod ไอ้ข้างๆเนี่ยทำให้เราสามารถคลิกดูได้ว่าอะไร craft ยังไง อะไรได้ประมาณนี้แหละ มีประโยชน์มากเลย ต่อมาก็คือ Open Blocks Open Block ก็คล้ายๆกับ Extra Utility ก็เพิ่มพวกไอเทมจิปาถะมากมาย แล้วก็ผมก็อธิบายยากเหมือนกัน งั้นก็ค่อยไปดูถึงเวลาใช้จริงๆเลยแล้วกัน Optifine Optifine นี่เวลาเราลงปุ๊บ แล้วเราเปิดพวกวิดีโอ setting อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ มันก็จะ setting ได้มากขึ้นมากกว่าเวลา setting ปกติ และยังทำให้เกมเร็วขึ้นด้วย แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่ใช้ Optifine แล้วจะไปเจอ Tinkers' Construct คอมบางเครื่องไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเหมือนกันว่า เพราะว่าลง2 mod นี้พร้อมกันแล้วมันใช้ไม่ได้ ก็พอถ้าเราใช้ไม่ได้ปุ๊บเราก็เอา Optifine ออกแล้วกัน ต่อมาก็คือ Tinkers' Construct Tinkers' Construct ก็เป็น mod ที่เพิ่มเครื่องมือ เช่น ดาบหลายแบบมากเลย แล้วก็จะมีพวก Shovel หรือ Pickaxe ก็จะมีลักษณะแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเราก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างด้วย Hammer อย่างเงี้ย อุปกรณ์เช่น Hammer ก็สามารถขุดได้ 3x3 เลยในทีเดียว ช่วยประหยัดเวลาได้มากมาย แล้วก็ต่อมาก็คือ Thermal Dynamics ก็จะเป็น mod ที่เพิ่มระบบขนส่งอย่างเช่นท่อต่างๆ ของ mod Thermal Expansion แล้วก็ Thermal Expansion ก็เป็น mod ที่ mod พลังงานหลักเลยแหละ ถ้าเราเล่น mod พลังงานส่วนใหญ่เราก็ต้องลง mod Thermal Expansion ทั้งนั้น ถ้าไม่ลงก็แปลกมากเลย เพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้กันทั้งนั้น mod pack ส่วนใหญ่ก็มีกันหมด Thermal Foundation ก็จะเป็น mod ที่เพิ่มแร่ อย่างเช่นแร่ Copper Tin Lead อะไรพวกนี้ mod พวกแร่พวกนี้ก็จะเอาไว้ใช้ craft สำหรับ เอาไว้ craft สำหรับพวกไอเทมต่างๆใน mod Expansion แล้วก็สุดท้ายคือ mod Waila Waila ก็จะเป็นไอ้ข้างบนอะเวลาผมชี้บล็อกแล้วมันจะขึ้นข้างบนว่ามันคือบล็อกอะไร นั่นแหละก็คือ mod Waila ส่วนถ้าคุณไปเปิดลองไปเปิดดูใน mod pack นะครับ คุณก็จะเจอ mod แปลกๆ เช่น CodeChickenCore CodeChickenLib CoFH Core iChunUtil Mantle Opem Mods Lib ไอ้พวกนี้ก็คือมันประมาณว่ามันเหมือนโดนบังคับให้ลงอะ่ะ ถ้าเราอยากเล่น NEI เราก็ต้องลง CodeChickenCore กับ CodeChickenLib ก่อนไม่งั้นเราก็เล่นไม่ได้ CoFH Core ก็เหมือนกัน เป็นของ Thermal Expansion ถ้าเราเล่น Thermal Expansion เราก็ต้องลง CoFH Core ก่อนไม่งั้นเล่นไม่ได้ แล้วก็ต่อมาก็คือ iChunUtil iChunUtil ก็เป็นของ Morph อยากเล่น Morph ต้องลงไอ้นี่ก่อน Mantle ก็เป็นของ Tinkers' Construct นะครับ แล้วก็ Opem Mods Lib ก็เป็นของ Open Blocks โอเค ตอนนี้ชื่อ mod รายละเอียด mod ก็เสร็จกันหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมก็ขอขุดแร่ไปสักพักนะครับ ขอข้ามไปนะครับ แล้วก็พอผมได้แร่สักพักหนึ่ง ผมก็จะกลับมาใหม่ แล้วเจอกันครับ ผมมีทิปนิดนึงนะครับสำหรับ mod Tinkers' Construct นะครับ ก็คือประมาณว่าถ้าเราขุดแร่ไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะมี cobblestone เยอะใช่ไหมเราก็จะเต็มตัวเลย ดังนั้นการที่ เราจะ craft pickaxe เนี่ยเราก็จะเป็นต้องใช้ไม้ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเราไม่อยากเปลืองไม้เราก็สามารถทำ pickaxe หินทั้งแท่งได้โดยใช้ mod Tinkers' Construct แล้วก็ หนังสือ2เล่มนี้ก็มันมาตอนที่เพิ่งเริ่มเกมนะครับ ถ้าเริ่มเกมปุ๊บก็จะมาทันทีเลย ทีนี้เราจะมาสร้าง Tinkers' Construct กันดีกว่า เราจะมีโต๊ะทั้งหมด 3 โต๊ะนะที่ผมจะทำก็คือ ทำ blank pattern ก่อน ทำ blank pattern เสร็จปุ๊บเราก็ มาทำโต๊ะทั้งหมด3โต๊ะกันเลย อย่างแรกก็คือเราต้องใช้โต๊ะ craft ครับ แล้วก็ใช้ planks เราจะใช้โต๊ะ craft ใช้ plank 1บล็อก แล้วก็ใช้ ล็อกอีก1บล็อก ก็เป็นส่วนประกอบในการ craft ครับ แล้วก็เราก็ใส่ไอ้นี่ไป blank pattern ปุ๊บ เราจะได้ tool station เราก็ได้หนังสืออีก2เล่ม ใส่ plank เข้าไปก็จะได้ stencil table แล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปก็จะได้ part builder เรียบร้อย ต่อมาก็คือ เราก็จะเอา3โต๊ะเนี่ยมาวาง อย่างแรกคือ stencil table เรียงลำดับอย่างนี้จะได้ง่ายๆ แล้วก็ part builder แล้วก็ tool station เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเริ่มทำแม่พิมพ์ ด้วย stencil table ตรงนี้เราก็เลือกแม่พิมพ์ได้ ใส่ blank pattern ปุ๊บก็คลิกเลือกแม่พิมพ์ได้เลย เราก็จะใช้ pickaxe head นะครับ อันแรกเลย แล้วก็ เนื่องจาก pickaxe นะครับ เราต้องใช้แม่พิมพ์ทั้งหมด 3 แบบ แล้วก็ไป craft กันอีก craft เหมือนเดิมแหละ วิธีเดิม เอาไม้แล้วก็ stick craft อย่างนี้ เข้าไปวางปุ๊บ อันที่ 2 ที่ต้องใช้ก็คือ tool rod pattern โอเค ได้ละ แล้วอันที่ 3 ก็คือ tool binding อยู่ไหน นี่ไม่ใช่ นี่แหละ tool binding เสร็จปุ๊บเราก็ไปเข้า part builder นะครับ ไอช่องซ้ายเนี่ยก็จะเป็นช่อง pattern ส่วนช่องขวาก็จะเป็น ช่องพวก วัสดุ เราก็ได้ไปละ pickaxe head อันนึง แล้วก็ stone binding ก็จะได้พร้อมกับ stone shard ด้วย stone shard นี่ก็ประมาณว่า เหมือนเป็น cobblestone ครึ่งบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมทำ <laughs> tool binding มา 2 อันทำไมเนี่ย ผมจะใช้ tool rod นะครับ แล้วก็จะ craft กับ cobblestone ปุ๊บ ก็จะได้ tool rod แล้วก็ binding เอ้ย stone shard กับ stone tool rod โอเค เรียบร้อยละ เสร็จปุ๊บ เราก็มาเข้า tool station คลิกเลือก pickaxe นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ stone pickaxe มาแล้ว เย่ แล้วทีหลังนะครับ เวลาเราต้องการซ่อมเราก็ เราก็ซ่อมได้ง่ายๆเลย ใช้ cobblestone แค่ชิ้นเดียวเอง เป็นอะไรที่ถูกมาก เราก็สามารถเอาไปขุดได้ปกติเลย เนี่ย สบายมากเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สร้างเครื่องมือชนิดใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ วิดีโอสั้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าวิดีโอต่อไปเราก็จะมาเริ่มพูดถึงระบบพลังงานใน mod นี้กันละ ใน mod pack นี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ